สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้ยังตามหาผู้ว่าเมืองหลวงนะครับกับผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยนะครับพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะ ลาออกจากตำแหน่งรองผบตร
ครับ
แล้วก็เลขาธิการปปส
ครับ
เข้าสู่สนามการเมืองนะฮะ ก็ถามก่อนเลยว่า ประกาศตัวเป็นพ่อบ้านพ่อครัวแล้วก็พ่อเมือง
ถูกต้องครับ
สร้างอนาคตกรุงเทพ นะฮะอย่างไร้รอยต่อ
ครับเป็นการวางยุทธศาสตร์ร่วมกับรัฐบาล
ร่วมกับรัฐบาล ร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่ออันนี้เป็นจุดเด่นเป็นสโลแกน
ครับ ครับผม
แต่เอาที่เด่นที่สุดให้เลือกที่จะพูดวันนี้เนี่ยสองเรื่อง
ครับ
ที่คนอื่นไม่มีหรือคนอื่นถึงมีก็ทำไม่ได้อย่างคุณพงศพัฒน์
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมขออาสามาในครั้งนี้เนี่ยผมอยากจะคืนความสุขสร้างรอยยิ้ม
ทุกวันนี้ไม่มีความสุข
ครับคือผมคิดว่าเราดูจากสายตาดูจากสีหน้าของพี่น้องประชาชนหลังจากที่ลงชุมชนมาเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยนะครับ
ครับ
ทุกคนมีความทุกข์
อืม
และทุกคนไม่มีความสบายใจ
อืม
พอพอที่จะเป็นความสุขได้อย่างแท้จริง
อืม
ผมอยากให้ทุกคนมีความสุขออกจากใจ
อืม
เพราะฉะนั้นการเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยเราอยากจะวัดดัชนีความสุขของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพ
อืม ฮะ
ทั้ง ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนที่มีภูมิลำเนา
อืม อ่า
อีก ห้าแสน กว่าคนที่เป็นพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็มาอาศัยมาทำงานมาอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ อืม
ถ้าคนเหล่านี้มีความสุขมีความรู้สึกเป็นเจ้าของกรุงเทพมหานครร่วมกันเนี่ยผมคิดว่าเราแก้ไขปัญหาได้ไม่ยากครับ
อืม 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 ครับอ่าแล้วอะไรสองข้อที่เด่นที่สุด
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะแก้ปัญหาที่เป็นบทบาทของพ่อบ้านซะก่อนคือปัญหาที่หมักหมมมานาน
อืม อืม
ปัญหาที่ทุกคนมีความกังวลใจคือปัญหาในชุมชนปัญหาใกล้ๆตัวนะครับเรื่องแรกที่ผมอยากจะทำเนี่ยคือเรื่องของความปลอดภัย
อืม ครับ อืม อืม
นะครับเพราะว่าขณะนี้เวลาเราเข้าหลับเข้านอนเนี่ยมีเสียงอะไรกุ๊กกิ๊กทุกคนก็จะกังวลใจ
ครับ อืม
มีความหวาดระแวง
อืม
ผมทำโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจเนี่ยมาสิบสามปีนะครับอันนั้นก็เป็นฝากในช่วงเทศกาลนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย
ครับ อืม
การทำหน้าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยผมอยากจะดูแลเฝ้าระวังความปลอดภัยให้กับบ้านทุกหลังเนี่ยหรือทุกชุมชนเนี่ยตลอด
อืม
สามร้อยหกสิบห้า วัน
อืม
กระบวนการในการทำงานแน่นอนต้องประสานกับตำรวจ
อืม
และก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ผมถึงพูดเสมอว่าการวางยุทธศาสตร์ทำงานร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อเพื่อที่จะประสานกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร
อืม อ่าคือทำงานร่วมกัน
ครับ ทำงานร่วมกัน
นะฮะแล้วมีอะไรโดดเด่นที่สุดอีกเรื่อง
จริงๆเรื่องของยาเสพติดเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าเราจะทำงานร่วมกับทุกกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องอย่างไร
อืม
เราไปทำบ้านอุ่นใจ
อืม
นะครับที่ชุมชนคลองเตยเน้นเรื่องการบำบัดรักษาแต่ก็ต้องมีการเฝ้าระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ครับ อืม อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆการค้นหาในชุมชนนะครับเอาเด็กที่ติดยาอะไรต่างๆเหล่านี้ใช้ยาเสพติดเนี่ยมาบำบัดคืนสู่พ่อแม่เนี่ย
ครับ
การบำบัดก็กระทรวงสาธารณสุข
อืม
นะครับการที่จะดูแลพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ให้แตกต่างออกไปก็กระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์นะครับหรือจะติดตามเฝ้าระวังหลังจากบำบัดมาแล้วไม่ให้กลับไปเสพยาเสพติดอีก
ครับ
ก็เป็นเรื่องของกระทรวงยุติธรรมอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นการทำงานมา สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเออการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานครนั้นบทบาทของผู้ว่าราชการเนี่ยมันมีน้อยจริงๆงบประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านรัฐบาลสนับสนุนอีกมาอีก หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปพูดถึงโปรเจกต์ใหญ่ๆที่เราวาดฝันกันว่าอยากให้คนกรุงเทพเนี่ยเป็นหัวกระบวนในการที่จะขับเคลื่อนไปเป็นศูนย์กลางของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ครับ ครับ
เราพูดแค่ปัญหาในชุมชนขยะผมยกตัวอย่างง่ายๆขณะนี้ทุกชุมชนเนี่ย
อืม
สองพันยี่สิบ ชุมชนในกรุงเทพมหานครมีปัญหาเรื่องขยะเพราะอะไรครับเพราะว่ากรุงเทพมหานครนั้นเก็บขยะนะครับวันละครั้งอาจจะเป็นกลางวันกลางคืนแต่สงผมนี่ผมจะเก็บตลอดทั้งวันเก็บทั้งวันนะครับแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นปัญหาประเด็นปัญหาคือเราจะให้ชุมชนทั้ง
ฮะ
สองพันยี่สิบ ชุมชนเนี่ยดูแลปัญหาที่อยู่ใกล้ตัวอย่างนี้อย่างไรอย่างขยะเนี่ยนะครับผมไปคุยกับซาเล้ง
ครับ อืม
นะครับเพราะนั้นซาเล้งนี่คือกระบวนการในการแยกขยะเบื้องต้น
อืม
เพราะนั้นขยะที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยถ้าเราขึ้นทะเบียนซาเล้ง
ครับ
ให้ช่วยกันในการแยกแยะขยะเนี่ยก็ส่วนหนึ่ง
อืม
ขยะในชุมชนนะครับทำได้ไหมถ้าเราจะมีโรงงานกำจัดขยะเล็กๆของแต่ละชุมชนบริหารจัดการโดยคณะกรรมการชุมชนชุมชนต่างๆเหล่านี้จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆนี้ถ้าทำเสร็จสิ้นได้ในชุมชนก็ไม่ต้องขึ้นมาถึงกรุงเทพมหานคร
ครับ
นั้นการเป็นพ่อบ้านของผมเนี่ยก็หมายความว่าอะไรบ้างที่มันเป็นความทุกข์ใจที่มันเป็นความทุกข์ร้อนของผู้คนในระดับชุมชนในระดับล่างเนี่ยมันคืออะไรก็บอกกับออกมาผมก็
ครับ
เลเยอร์ออกมานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็พอยเอาว่าอะไรควรจะแก้ไขในระดับชุมชนแต่ผมอยากจะกระจายในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาเนี่ยให้เสร็จสิ้นในชุมชนถ้าคนในชุมชนมีความรู้สึกเป็นเจ้าของ
ครับ
ว่าสิ่งต่างๆนี้มันเป็นพื้นที่ของเรามันสิ่งที่เราจะช่วยกันดูแลเพราะฉะนั้นอาสาสมัครต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในชุมชนเนี่ยช่วยกันคนละไม้คนละมือเราก็จะคืนความสุขในส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ในระดับล่างสุดของคนกรุงเทพมหานคร
ครับ อ่ะอันนี้คือจุดเด่นใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมถามต่อผมดูแล้วที่เคยไปหาเสียงในช่วงที่ผ่านมาที่ดูจะเออแปลกเด่นออกมา
ครับ ครับ
ให้ขึ้นเรือข้ามฟากฟรี
ครับ
ขึ้นรถเมล์ฟรี
ครับ คืออย่างนี้ครับเรื่องรถเมล์เนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ผมอยากจะให้พี่น้องประชาชนที่ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยลดรายจ่าย แม้ว่าการขึ้นรถเมล์เนี่ยนะครับหกบาทห้าสิบสำหรับรถร้อนโดยทั่วไปนะครับถ้าเป็นรถเมล์แอร์เนี่ยเริ่มจากสิบเอ็ดบาท
ใช่
ไปจนถึงยี่สิบห้าบาทนะครับต่างๆเหล่านี้หรือ
ครับ
VTS ก็เริ่มจากสิบห้าบาทไปสิ้นสุดที่ห้าสิบห้าบาทถ้าเขาเหล่านี้เนี่ยซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของคนกรุงเทพมหานครใช้บริการขนส่งสาธารณะประมาณวันละสามล้านกว่าคน
ครับ
ถ้าเขาสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ได้คนจนสุดๆเนี่ยออกจากบ้านที่ต้องนั่งรถเมล์ทุกวันครับไปหกบาทห้าสิบถูกสุดแล้วนะฮะกลับอีกหกบาทห้าสิบถ้าเขาประหยัดในส่วนนี้ได้เขาก็จะมีเงินติดกระเป๋าส่วนหนึ่งทุกวันนะวันละสมมุติ
อ่า
สิบสอง สิบสาม บาทเดือนหนึ่งก็หลายบาทนะครับอันนี้แน่นอน
อ่า
แต่กระบวนการที่จะให้
นั่นนะฮะ
คนนั่งรถเมล์ฟรีนี่คือปัญหา
คือกำลังบอกว่าเป็นผู้สมัครเพื่อไทยประชานิยมแล้ว
ครับไม่ใช่ประชานิยมครับแต่ว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนที่เราจะคืนความสุขเราจะสร้างรอยยิ้มแม้จะเป็นความสุขเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็สร้างความหวังสร้างกำลังใจในการที่เขาจะดำเนินชีวิตหรือใช้ชีวิตประจำยนประจำวันได้อย่างมีความสุขต่อเนื่อง
ทุกวันนี้เนี่ยรถเมล์ฟรีจำนวนหนึ่ง
แปดร้อยคันที่กรุงเทพมหานคร
ต่ออายุมาหลายรอบแล้วเป็นมาตรการรัฐบาล
ถูกต้องเป็นปีที่ห้าแล้วนะครับแปดร้อยคัน
อ่า ฮะ
งบประมาณที่รัฐบาลสนับสนุนก็ปีละ สองพันสองร้อย ล้านบาท
อ่า
แต่รถรถเมล์ที่เป็นรถร้อนหรือเราเรียกรถปรับอากาศที่ไม่มีแอร์นะครับแต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะมีการซื้อรถปรับอากาศของขสมกเนี่ยติดแอร์หมดใช้ก๊าซ เอ็น จี วี แต่ว่าเอาปัจจุบันก่อน หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย คันเนี่ยเป็นของขสมกฟรีไปแปดร้อย
ครับ
นั้นผมจะเพิ่มฟรีให้อีกแปดร้อยรวมถึงรถร่วมนะครับกับรถมินิบัสรถร่วมสิบสองเมตรรถมินิบัสแปดเมตรเนี่ยอีกประมาณสัก พันหกร้อยคัน
อ่า
ทั้งหมดเนี่ยผมจะให้
สามพันสองร้อยคัน
ถูกต้องจะให้นั่งฟรีหมดนะครับเพราะอะไรแล้วผมเนี่ยการฟรีของผมเนี่ย
เอาตังค์ที่ไหนพี่จ่ายฮะ
ถูกต้องกรุงเทพมหานครนั้นไม่สามารถจะจ่ายเงินได้โดยลำพัง
คุณประวัติบอกเองมีเงินห้าหมื่นหกหมื่นล้านจะไปเอาอะไรทำอะไรได้
ถูกต้องเป็นเป็นไปไม่ได้ครับเราถึงต้องทำงานร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อผมจะต้องบอกกับรัฐบาลว่าเราต้องจ่ายครึ่งครึ่งเพราะอะไรเพราะคนที่ใช้บริการรถเมล์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนกรุงเทพมหานคร ห้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อย กว่าคนเท่านั้นแต่หมายถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
ครับ
ที่มาแสวงหาโอกาสมาทำงานเขาก็ใช้บริการรถเมล์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครในฐานะเป็นพ่อบ้านจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลนะครับในฐานะที่ดูแลพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ
อีกห้าล้านกว่าคน
ก็ต้องจ่ายครึ่งหนึ่งอันนี้อันนี้ไม่มีปัญหานะครับผมว่ากระบวนการงบประมาณตรงนี้เรานำเสนอเข้าสู่คณะรัฐมนตรีแล้วบอกว่ากรุงเทพมหานครจะอุดหนุนเท่าไหร่
ฮะ
ทางรัฐบาลจะต้องตั้งงบประมาณเท่าไหร่แต่ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็ก็เป็นประโยชน์ต่ำสุดที่พี่น้องประชาชนคนยากจนจะได้รับจากรัฐบาลจะได้รับจากกรุงเทพมหานคร
ฮะ
ครับ
ทำได้ใช่ไหมฮะ
ทำได้ครับ
จะทำใช่ไหมฮะ
ในรูปแบบเราเราทำแน่ครับ
อ่า
ครับเพราะว่าอะไร
คือกำลังบอกมันเป็นมันเป็นขั้นพื้นฐาน
ขั้นพื้นฐานของคนจน
แต่ไม่ได้แปลว่าไปจ่ายรถไฟฟ้าให้เนี่ยไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยว
เฉพาะรถเมล์
ถูกต้องและที่ที่สำคัญที่ว่าเราจะต้องให้คนนั่งรถเมล์ฟรีเพราะอะไรเพราะผมต้องการจะจัดรูทของการเดินทางของรถเมล์สมัยทุกวันนี้เนี่ยเรามีปัญหามากพี่น้องประชาชนอยู่บนบนป้ายรถเมล์ของกรุงเทพมหานครนะครับประมาณ
อืมอืม ครับ
สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ป้ายที่กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพนั้น
ใช่
ยืนเนี่ยกว่าจะขึ้นรถของตัวเองสายของตัวเองได้เนี่ยผ่านไปแล้วผ่านไปอีกกว่าสายของตัวเองเพราะแต่ละป้ายนี่จะมีรถเมล์สายต่างๆเนี่ยวิ่งเข้ามาเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ สาย
อ่าซึ่งไม่ใช่สายตัวเองก็มี
ซึ่งไปสายตัวเองต้องคอยแล้วคอยอีกนะครับสายตัวเองก็ไม่มาที่แต่ต่อไปนี้เนี่ยถ้าท่านนั่งฟรีหมดเนี่ยท่านขึ้นได้ทุกคันแต่ละคันเนี่ยจะมาก็จะมีรถ
อ่า
เมล์ร้อนเนี่ยมาหนึ่งสายรถเมล์เย็นทุกๆห้านาทีก็จะมีรถมาท่านก็รู้ว่าท่านจะไปที่ไหนยังไงนะครับถนนทุกสายทุกเส้นที่ตัดกันก็จะมีรถวิ่งหมดเหมือน
อืม
VTS ภาคพื้นดิน
อืม
วิ่งไปกลับไปกลับไปกลับตลอดเวลา
ฮะ
นั้นท่านขึ้นตรงไหนท่านจะไปลงตรงไหนท่านจะขึ้นตรงไหนต่อไปไม่ต้องเสียตังค์เพราะอะไรตรงนี้เมื่อนั่งรถเมล์ฟรีเนี่ยผมสามารถจะลดจำนวนรถเมล์
อืม
ในพื้นถนนเพื่อคืนพื้นผิวการจราจรให้กับรถอื่นๆเนี่ยได้อย่างน้อยครึ่งหนึ่ง
ปฏิรูปรถเมล์
ถูกต้อง เพราะจัดสายใหม่จัดจำนวนรถใหม่แต่มาทุกห้านาทีขึ้นคันไหนก็ได้ไม่จำกัดต้องสายตัวเองแต่รู้ว่าจุดหมายปลายทางไปตรงไหน
อืม ฮะ อ่า แต่ว่า แต่มันไม่คุ้นถูกไหมฮะคือกรุงเทพมันไม่ได้เป็นบล็อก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 แล้วก็วิ่งเส้นนี้ก็วิ่งตลอดไปกลับอย่างนี้ไอ้ที่ตัดก็สายหนึ่งสายหนึ่ง
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ถูกครับ ถูกต้อง
นะฮะแต่กรุงเทพมัน
เพราะนั้นก็ก็ก็ฟรีหมดทุกสาย
เช่น อ่ามีนบุรีสนามหลวง
ต้อง
โอ้โหมันวิ่งเป็นงูเลยนะฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วคนที่เคยอาจจะขึ้นมีนบุรี
ครับ
มาสนามหลวง
ครับ
เขาขึ้นสายเดียว
ครับ
ต่อไปนี้โอ้โหข้าพเจ้าลงกี่แยกเนี่ยมันไม่คุ้นชินนะคนลำบากนะอ่า
ครับ ไม่ไม่คุ้นชินไม่คุ้นชินแต่ว่าเมื่อท่านไม่ต้องเสียตังค์ นะครับไม่ต้องเสียเงิน
อืม
เดิมเนี่ยเขาก็ไม่อยากนั่ง เลี้ยวไปเลี้ยวมาหรอกเขาไม่ต้องแต่เขาต้องเสียเงินแล้ว
อืม
ถึงแม้ว่าจากบางกะปิจะไปสนามหลวงเนี่ยจะอ้อมไปที่ไหนบ้างเขาก็จำใจต้องนั่ง
อืม
บางทีถ้าขึ้นตรงๆกระโดดจากนี่ไปขึ้นตรงนี้อาจจะใช้เวลาแค่ยี่สิบนาทีแต่นั่งระบบเดิมอาจใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นลดระยะเวลาในการเดินทางนะครับได้นั่งรถเมล์ที่ไม่ต้องเสียตังค์
อืม ครับ
แล้วก็มีรถเมล์วิ่งอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดตรงนั้นคือการลดจำนวนรถเมล์ให้ออกไปจากท้องถนนให้มากที่สุดแล้วก็นำรถเมล์ที่เหลือเนี่ยนะครับไปวิ่งออกจากหน้าหมู่บ้าน
อืม อืม อืม
ไปรับถึงหน้าหมู่บ้านเพื่อจะเอามาเชื่อมต่อ
อืม
กับเส้นทางต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดการที่เป็นระบบเรียกว่า feeder
อืม
คือเอาคนเนี่ยออกมาจากบ้านเลยแล้วก็ส่งที่จุดหมายปลายทาง
อืม
จะเป็นการลดจำนวนรถเมล์เพิ่มพื้นผิวถนนพี่น้องประชาชนบางส่วนผมเชื่อว่า
ครับ
แม้ว่ายังคงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถยนต์รถเก๋งของตัวเอง
อืม
แต่ถ้าหากมีรถเมล์มารับถึงหน้าบ้านนะครับอาจจะไม่สะดวกหน่อยอาจจะช้าหน่อยหรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมต่อไปที่ทำงานได้โดยไม่ต้องเอารถส่วนตัวออกมาใช้
อันนี้แปลว่ากทมกับรัฐบาลจะจ่ายคนละครึ่ง
ถูกต้องครับคือการ
อุดหนุนขสมกอุดหนุนรถร่วมอุดหนุนมินิบัสบด
ถูกต้องครับ
ให้เขาขึ้นฟรีหมด
ถูกต้องครับ
แล้วกระจายลึกเข้าไปในชุมชน
ถูกต้องครับ
เป็นต้นว่าออกมาปุ๊บคุณก็ขึ้นออกมาปากซอยปุ๊บคุณก็ขึ้น
ครับ
ทุกอย่างฟรี
ครับ
นะฮะไปจนถึงจุดหมายของคุณแต่คุณอาจจะต้องขึ้นขึ้นลงลงห้าครั้งอย่างนี้นะฮะ
ครับ ครับอันนี้เป็นบริการ พื้นฐานต่ำสุดนะครับจะขึ้นห้าครั้งจะขึ้นสี่ครั้งจะขึ้นสามครั้งพี่น้องประชาชนเขาก็จะวาดภาพของตัวเอง
อ่า อ่า
ว่าจากบางกะปิถ้าจะมาสนามหลวงจะขึ้นกี่สายอะไรอย่างไรนะครับแรกๆอาจจะไม่คุ้นคุ้นชิน
อืม ไม่กลัวโดนด่าแล้วฮะคือความเคยชินเนี่ยนะฮะคุณพงศพัฒน์ฮะ
คือคืออย่างนี้ครับ ครับ ครับ
ขึ้นต้นทางหลับเลยถึงเวลาถึงปลายทางก็ตื่น
ครับ ครับผมคิดว่าไง
แต่ต่อไปนี้อุ้ยต้องมาศึกษากันใหม่หมดเลยฉันจะไปไหน
ครับ
นะฮะ
คืองี้ฮะการบริหารจัดการของพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานครเนี่ยผมว่าทุกคนก็ต้องการความสะดวก
อืม อืม
ต้องการความรวดเร็วแต่สำคัญที่สุดคือเรื่องของปากท้องเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายคนที่ใช้รถเมล์เป็นพื้นฐานในการเดินทางเนี่ยคนจนจริงๆครับ
ครับ อืม อืม ฮะ
คนที่ว่าสิบบาทยี่สิบบาทก็มีความหมายในชีวิตประจำวันแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับการจัดสายอะไรต่างๆเหล่านี้
ใช่ครับ
ทางขสมกเนี่ยเขาจะมีการบริหารจัดการเส้นทางการเดินรถ
อืม
ไม่ถึงกับว่าจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งต้องขึ้นถึงสิบสายไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเขาก็จะมีการบริหารจัดการให้ขึ้นน้อยสายอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ก็เป็นกระบวนการเหมือนกับขึ้น VTS ภาคพื้นดินยังไงก็อย่างนั้นครับ
อืม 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 อ่าคือระบบแบบ feeder เข้ามาเหมือน VTS แต่ลงมาอยู่ภาคพื้นดิน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะอ่ะแต่นี้ผมถามต่อไปอีก พยายามจะชูจุดขายเรื่องไร้รอยต่อ
ครับ
นะฮะ ความจริงเป็นหน้าที่ไม่ใช่เหรอคุณพงศพัฒน์ฮะใครมาเป็นผู้ว่ากทมก็ต้องร่วมมือ
ถูกต้องครับ
นะฮะและผู้ว่าก็ต้องร่วมมือ
ถูกต้องครับ
มันต้องทำงานร่วมกันท่านี้มันเด่นกว่ายังไงอ่ะ
คืออย่างนี้ฮะการทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยต้องเป็นพ่อครัว
อืม
ในการที่จะบริหารจัดการเอาเครื่องปรุงต่างๆมาทำอาหารออกมาให้อร่อยที่สุดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับการทำงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกับรัฐบาลนั้นก็จะมีหลายส่วนนะครับในการที่จะต้องประสานความร่วมมือกันการประสานความร่วมมือเนี่ยพูดเนี่ยได้
ครับ อืม อืม
แต่ทำเนี่ยค่อนข้างยาก
อืม
นะครับอย่างคุณคุณกำลังพูดถึงว่าขนส่งมวลชนขสมกเนี่ยสังกัดกระทรวงคมนาคมเนี่ย ถ้าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไม่สามารถที่จะประสานกายบัตรหรือชี้แจงแสดงเหตุผลอย่างชัดเจนตรงไปตรงมากับรัฐบาลเนี่ยคิดว่าเขาจะให้เงินไหมผมว่าค่อนข้างยากนะครับจะต้องศึกษาอะไรต่างๆมากมายอย่างที่เราทำกันมาหลายโครงการหลายโปรเจกต์อะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับในที่สุดเนี่ย ก็ไม่สามารถจะทำได้ประสบความสำเร็จถ้าหากไม่เป็นเนื้อเดียวกันเป็นก้อนเดียวกันแต่แต่แต่ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ผมว่าอย่างนี้ครับความตั้งใจของรัฐบาลในการที่จะดูแลคนกรุงเทพมหานครความตั้งใจของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่จะทำให้พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครมีความสุขนั้นมันเป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่ากระบวนการในการทำกระบวนการในการเปลี่ยนแปลงกระบวนการในการบริหารจัดการนั้นมันเป็นเรื่องของสิ่งต่างๆที่เราจะต้องผสมผสานนะครับงบประมาณต่างๆเนี่ยคุณคุณสรยุทธ์อาจจะเห็นว่างานต่างๆของกรุงเทพมหานครเนี่ยทุกกระทรวงทบวงกรมมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับถ้าลองหลับตานึกไปเพราะฉะนั้น
ใช่ฮะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพก็เหมือนรัฐบาลย่อส่วนนะฮะ
ถูกครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครเนี่ยจะต้องบอกรัฐบาลให้ได้ว่าในส่วนที่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนในส่วนที่จะพัฒนาต่อยอดหรือในส่วนที่จะต้องดำเนินการเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีกว่าเนี่ยมันเป็นงานเกี่ยวข้องกับกระทรวงกระทรวงกรมใดบ้างแล้วก็ให้เขาทำโครงการสนับสนุนงบประมาณมานะครับบุคลากรต่างๆแล้วก็มาทำโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็เป็นผู้อำนวยความสะดวกผมยกตัวอย่างง่ายๆเอาสายไฟลงดิน
ฮะ
นะครับเป็นเรื่องของการไฟฟ้านครหลวงที่จะลงทุน
อ่า ฮะ
นะครับกรุงเทพมหานครเป็นผู้ที่จะอนุญาต
อืม
ในการที่จะวางท่อเดินท่อนะครับตรงนี้ก็เป็นการประสานความร่วมมือระหว่างรัฐบาลกับกรุงเทพมหานครอย่างเห็นได้ชัด
ฮะ เป็นพรรคเดียวกันมันดีกว่าชัดเจนเหรอ
มันผมคิดว่ามันชัดเจนนะครับผมคิดว่ามันชัดเจนเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการชี้แจงแสดงเหตุผลเนี่ยเราก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
แต่บางคนบอกผู้ว่าต้องเป็นอิสระ
อิสระในระดับหนึ่ง
อืม
อิสระในระดับหนึ่งถ้าเป็นอิสระแล้วทำงานได้จริงกรุงเทพไม่มีปัญหาหมักหมมมาเช่นทุกวันนี้นะครับปัญหาที่เรากำลังพูดกันทุกวันนี้คือปัญหามันตั้งแต่ผู้ว่าราชการท่านไม่รู้ว่ากี่ท่านแล้วแต่ปัญหาก็ยังคงอยู่การจราจรน้ำเน่าเสียอาชญากรรมยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ผมคิดว่าการที่เราจะไปแก้ไขปัญหาอาชญากรรมติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี เยอะแยะถ้าหากเราไม่สามารถจะบริหารจัดการกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้อะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการคิด ความคิดเห็นต่างๆ กระบวนการในการบริหารจัดการเนี่ยมันจะต้องเป็นไปในทางทิศทิศทางเดียวกัน แล้วผมว่ารัฐบาลก็จะมีส่วนอย่างยิ่ง เพราะกรุงเทพมหานคร ถ้าเราคิดนอกกรอบเนี่ยเราจะเห็นว่ากรุงเทพมหานครนั้นติดต่อกับหกจังหวัดนะครับรอบกรุงเทพมหานคร
ปริมณฑล
ถูกต้องครับหกจังหวัดมี ยี่สิบ เขตที่เชื่อมกันค่อนข้างจะสนิทแล้ว ต่อไปในอนาคตเรื่องคนกรุงเทพมหานครก็ต้องมาอยู่ปทุมต้องไปอยู่
นนท์ปากน้ำ
อนนทบุรีนะครับเราก็ต้องทำต้องทำทางสะพงสะพานเพราะฉะนั้นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะเป็นตัวแทนคนกรุงเทพมหานคร ที่จะไปเชื่อมต่อกับรัฐบาล ว่ารัฐบาลควรจะสร้างสะพานตรงไหน ถึงจะกระจายคนในกรุงเทพเนี่ยออกไปอยู่ในพื้นที่ปทุมพื้นที่นนท์นครปฐมสมุทรสาครอะไรต่างๆ ได้ การบริหารจัดการน้ำทำไมถึงจะไม่ท่วมกทม ก็ต้องดำเนินการร่วมกับรัฐบาลกับจังหวัดหกจังหวัดใกล้เคียงเพราะฉะนั้นทุกวันนี้กรุงเทพก็คือประเทศไทยนะครับถ้าเราคิดนอกกรอบให้ใหญ่ออกไปครับ
บางคน คู่แข่งก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นเนื้อเดียวกันน้ำท่วมกทมไปแล้วคราวที่แล้ว
ครับ ครับเออจริงๆถ้าเราคิดอย่างนั้นก็คิดในแง่ร้ายจนเกินไปนะครับกระบวนการบริหารจัดการน้ำเนี่ยผมก็มีส่วนอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ผมอยากจะให้ว่าอย่างนี้ว่าถ้าเราสามารถคิดในทำนองที่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับการดำเนินการต่างๆเนี่ยมันจะเป็นขั้นเป็นตอนสิ่งใดที่กรุงเทพมหานครควรจะต้องเสียสละเพื่อคนส่วนรวมก็ต้องทำสิ่งใดที่กรุงเทพมหานครควรจะปกป้องดูแลกรุงเทพมหานครไว้ก็ต้องดำเนินการนั้นกระบวนการในเรื่องของธรรมาธิบาลในเรื่องของการตรวจสอบอะไรต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าเราไม่อยากให้พี่น้องประชาชนต้องกังวลนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครต้องมีอิสระในการทำงานอยู่แล้วครับ
อ่าอ่ะ คุณพงศพัฒน์มีอะไรเป็นจุดเด่นบุคคล
คือจริงๆครับผมเนี่ยก็อาสาพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครลงมาทำงานนะครับหลังจากที่ได้เดินย่ำมาในทุกแต่แทบจะทุกพื้นที่ของกรุงเทพมหานครตลอดระยะสามสิบปีที่ผ่านมาที่เป็นข้าราชการตำรวจนะครับ
อืม
ก็เห็นปัญหามาเยอะ
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยผมมั่นใจเลยว่าการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในทุกส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันหมักหมมต่อเนื่องมาหรือปัญหาจะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยโดยลำพังอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โดยลำพังงบประมาณที่มีส่วนอยู่เพียงน้อยนิดนะครับไม่สามารถจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในแบบที่เป็นรูปธรรมและก็ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนเรากำลังสารวนกับปัญหาเก่าๆเรากำลังจะดูแลสิ่งที่บางสิ่งเนี่ยไม่ใช่อำนาจหน้าที่แล้วเราไปแก้ไขปัญหาโดยลำพังไม่ได้เราคงจะเป็นจะต้องอาศัยรัฐบาลนะครับอาศัยผู้ที่เกี่ยวข้องโดยการประสานทั้งนี้ทั้งหลายทั้งปวงก็เอาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งเรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยวัน
ครับ
ถ้าเราไม่รีบดำเนินการในส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็จะจมแล้วก็เราจะวังอยู่ในวังวนของการแก้ไขปัญหาแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาเดิมๆอยู่ตลอดเวลา
คุณพงศพัฒน์มีจุดอ่อนไหม
ครับจุดอ่อนผมว่าทุกคนมีนะครับผมอาจจะมีความรู้ในส่วนหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการบริหารจัดการเมืองใหญ่นะครับแต่ว่าส่วนอื่นๆเนี่ยที่เป็นความรู้เฉพาะบุคคลหรือเฉพาะเรื่องเฉพาะราวเนี่ยเราก็จะมีทีมที่ปรึกษาแล้วก็จะมีคนมาช่วยดูแลนะครับผมก็จะสามารถบริหารจัดการในภาพรวมแล้วก็ตั้งเป้าประสงค์ในการที่จะวัดดัชนีความสุขของพี่น้องประชาชนเนี่ยให้เข้มแข็งให้แข็งแรงขึ้นให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการที่จะนำองค์คาพยพต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนำไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวคือการเปลี่ยนแปลงให้เกิดสิ่งที่ดีกว่าและก็ดีดีมากขึ้นต่อไปครับ
ชื่อเล่นชื่อจูดี้ฮะ
ครับชื่อจูดี้ครับ
มาจากไหนฮะ
ก็สมัยเล่นรักบี้อยู่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับก็เตรียมทหารและก็ก็หลายๆคนก็ก็เรียกจูดี้ก็อาจจะเห็นว่าน่ารักดีนะครับผมก็เป็นเด็กที่ว่าไม่มีอะไรมากก็ก็เป็นน่ารักสำหรับทุกคนครับ
ฮะ ฮะ อ๋อมันมาจากคำไหนอะไรยังไม่มีที่มาเหรอฮะ
ก็ก็ผมผมก็เพียงแต่ได้ยินมาพวกพี่รุ่นพี่ที่เรียกผมนะครับเขาก็บอกว่าเขาก็รู้จักนักรักบี้ที่ที่เล่นที่ประเทศอังกฤษ
เออ เออ
คล้ายๆกับผมมีบุคลิกกับผมก็เลยมาเรียกว่าจูดี้อะไรครับ
อ๋อ อ่ะรอดูนะฮะจะได้ผู้ว่าชื่อจูดี้หรือไม่ชื่อเล่นเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับครับผม
ขอให้โชคดีครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นครับสวัสดีครับ